ขณะที่ความเปลี่ยนแปลงของสภาพดินฟ้าอากาศกระทบต่ออาชีพประมงพื้นบ้านในจังหวัดชัยภูมิชัดเจนนะครับ เพราะชาวบ้านที่เขาหากินรอบบึงละหานซึ่งคุ้นเคยกับทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างดี สังเกตแล้วก็ยืนยันเลยนะครับว่าปลาในบึงก็ลดจำนวนลงอย่างน่าตกใจ ชาวประมงพื้นบ้านออกไปหาปลาในบึงละหานตำบลละหานอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ แม้จะออกไปหาปลาตั้งแต่ช่วงเช้าแต่หลายคนก็ได้ปลาไม่มากนัก ชาวประมงส่วนใหญ่บอกว่าสาเหตุเกิดจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงร้อนแล้งนะครับส่งผลให้ปริมาณปลาลดลงอย่างต่อเนื่อง
ปลาบูครับปลาปากน้อยที่สุดคือปลาบู
ประกอบกับสภาพดินบึงละหานเป็นดินเค็มเมื่อระดับน้ำลดลงจึงทำให้กลายเป็นน้ำกร่อย นายอำนวยคงภักดีชาวประมงพื้นบ้านบอกว่านอกจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ที่เปลี่ยนไปก็ส่งผลกระทบต่อความอุดมสมบูรณ์ของบึงละหานซึ่งเป็นแหล่งทำมาหากินที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่มายาวนานไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ปลาหลากหลายชนิดพืชผักที่ชาวบ้านเขาสามารถเก็บไปบริโภคและขายได้ จากเดิมนะครับจะออกไปหาปลากันตั้งแต่เวลาตอนตีสี่แล้วก็กลับเข้าฝั่งมาประมาณตอนเก้าโมงเช้าปกติจะได้ปลาเต็มลำเรือครับแต่ปัจจุบันนี้แม้จะกลับเข้าฝั่งในช่วงเที่ยงวันก็กลับได้ปลาเพียงสองตะกร้าหรือว่ายี่สิบกิโลกรัมและเป็นแค่ปลาขนาดเล็กด้วยซึ่งก็นำไปขายกิโลกรัมละยี่สิบบาท ส่วนปลาที่ยังไม่ผ่านการชำแหละก็จะขายกิโลกรัมละสามสิบบาทแต่แต่ละวันจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงที่ครับทำให้มีรายได้วันละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท ปัจจุบันมีชาวประมงพื้นบ้านขึ้นทะเบียนหาปลาในเขตห้ามล่าจำนวนกว่าหนึ่งร้อยรายแต่ยังพบว่ามีชาวบ้านต่างถิ่นที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนลักลอบเข้ามาจับปลาในบึงละหานจึงอยากให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดเพื่อรักษาความสมดุลของบึงละหานให้มีความอุดมสมบูรณ์ต่อไปครับ